ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ ผมก็จะมาสอนวิธีการ วาดรอยยับนะครับ คลิปนี้ก็ อาจจะเป็นคลิปแรกเลยที่สอนวาด แต่ละคลิปเนี่ยผมจะสอนเกี่ยวกับตัดต่อ หรือว่าไม่ใช่คลิปนี้คลิปแรกวะ จะคลิปแรกจะคลิปไหนก็ช่างมันเถอะ ก็เอาไปว่าทุกคลิปผมก็สอนอยู่ตลอดนั่นแหละ วันนี้ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับรอยยับนะครับว่ารอยยับประมาณเนี้ย เนี่ยแต่มันจะ แตกต่างแล้วก็ดูแบบดูดีกว่านี้อีกนิดหนึ่ง โอเค เดี๋ยวก็มาเริ่มกันเลยอย่างแรกเนี่ยให้เราเปิด ไฟล์ขึ้นมาก่อนเลยนะแต่เอาผมขอเป็น GU แล้วกัน ซึ่งอันเนี้ยผมทำรอยยับไปแล้วล่ะเนี่ยรอยยับประมาณเนี้ยนะผมทำไปแล้ว เป็นรอยยับเล็กๆน้อยๆผมยังไม่ได้เริ่มแบบจริงจัง โอเค เดี๋ยวแป๊บนึง ขอดูก่อนว่าผมควรต้องลบตรงไหน โอเคก็จะมาเริ่มสอนกันเลยนะครับอย่างแรกเนี่ย ให้เราสร้าง layer ขึ้นมาก่อน อย่างแรกแหละต้องมีเสื้อผ้าเลยประเด็นนั่นแหละคืออะไรแบบตรงๆคือเสื้อผ้าโอเคนะ เสื้อผ้าโอเค แล้วอย่างแรกเนี่ยให้มีเสื้อผ้าก่อนเลยนะครับ แล้วต่อไปน่ะแป๊บหนึ่ง โอเค ต่อไปเนี่ยให้เรา ปรับตรงนี้เป็นสีขาวดำนะครับหรือคลิกตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ยคลิกตรงนี้ให้เป็นสีขาวดำ แล้วตรงนี้ เอาเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ผมผือลบอันนี้ไปด้วยโอเค อย่างแรกเนี่ยมีสีขาวดำแล้วใช่ไหมให้เรา ใช้ สีขาวก่อนเลยเอาสีขาวก่อน ให้แบบ ไปหนึ่ง ให้ control ที่เสื้อผ้านะครับนี่คือผม control ที่เสื้อผ้าแล้วครับ หมายถึง layer เสื้อผ้านั่นแหละ ให้ control ไปที่ layer เสื้อผ้า แล้วทีนี้ ให้เราใส่ สีเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้เราใส่สีขาวก่อนเลยนะครับ เนี่ย จำเป็นต้องใส่เฉพาะจุดนะ นี่ ให้มาปรับตรงนี้เลยครับอย่าลืม มาปรับตรงนี้เลยนะครับ แล้วอย่างต่อไปเนี่ยให้มาที่ตรงนี้นะเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็ให้ปรับเป็น overwrite เลือด <laughs> พอปรับแล้วนี่มันจะได้ประมาณนี้ เนี่ย เห็นไหม นี่ให้ใส่ไปหมดเลยก็ได้หมดเลยก็ได้ถ้าอยากใส่ตรงไหนก็ใส่เอา แล้วอย่างนั้นน่ะให้ปรับเป็นสีดำนะครับเนี่ยเป็นสีดำ สีดำเนี่ยจะเอาแบบอ่อนๆหน่อย เนี่ยประมาณนี้นะครับก็ จะออกแบบคล้ายๆเอ้าเดี๋ยวนะแป๊บนึง <laughs> แล้วทำแล้วคุณเปลี่ยนไปแบบอย่างกับละอัน อ่ะ ไปเนี่ย เมื่อกี้ผม ไม่กะไว้ โอเค นี่ประมาณนี้นะ เนี่ย เรากดตัวใบไม้หรือลอลิงก็ได้นะครับเพื่อขยายเนี่ยประมาณนี้ สีดำเนี่ยให้แบบละเอียดละเอียดหน่อยนะครับค่อยแบบเติมทีละอ่อนๆ อ่อนๆอะไรอ่อนๆคืออะไรวะ เนี่ยประมาณนี้นะ เนี่ยมันก็อย่าเหมือนกับรอยยับเองนั่นแหละ อันนี้คือผมทำมั่วๆมันเลยไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่ อ่ะ เดี๋ยวผมก็มาทำส่วนตรงนี้บ้าง การวาดรอยยับมันก็ไม่ได้ยากอะไรมากหรอกนะ ก็ผมก็ทำให้ดูอยู่นั่นแหละมันไม่ได้ยากอะไรนะ ลืมไปมันอยู่ที่ฝีมือด้วยนะไอ้ที่ผมว่าไม่ยากนะ เป็นไง มันดูเป็นเหมือนรอยยับไหมวะ ว่าช่างเถอะ นี่ก็จะออกมาเป็นแบบรอยยับแล้วนะตอนนี้ คือประเด็นคือให้ใช้สีขาวดำ โอเคประมาณนั้น พอสีขาวดำปุ๊บก็ทาไปเลย แล้วมันก็จะได้เอง เนี่ยอันนี้มันอยู่ที่ฝีมือด้วยนะการที่จะทำให้รอยยับมันสมจริงได้อะ แล้วทำไมอ๋อ <laughs> ลืมไปมันเป็นยางลบอยู่โอ้ โง่อยู่ตั้งนาน เห็นไหม มันก็จะเป็นรอยยับแล้วตอนนี้ เห็นเป็นรอยยับแล้ว เนี่ย เห็นไหม เออ ผมว่ามันไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่เดี๋ยว ผมลอง ของตัวอื่นดูดีกว่าเผื่อมันอาจจะได้วันนี้ อ่า <coughs> อ่า ตัวละครอีกตัวเนี้ยครับ ผมก็จะขอเอาตัวนี้เลยนะครับ ก็เป็นนายตำรวจคนหนึ่งนะครับผมก็ไม่รู้จักชื่อเขาเหมือนกันนะครับ แต่จะไม่รู้จักชื่อได้ไงเป็นตัวละครเราบอกเนอะเออ ผมก็จะเอาคนนี้เลยนะครับ ตั้งชื่อ <laughs> เออเอาคนนี้เลย <laughs> อันนี้เขาอย่าไปสนใจเลยนะ วันนี้กูจะบินไว้เนี่ย สงสัยได้บินแน่นอนวันนี้เอาไม่ใช่อันนี้ วันนี้คลิปกูต้องบินแน่ เอามา ก็ เอาตัวละครตัวนี้จริงวะ เอาช่างเถอะ นี่ อ่ะก็จะมาสอนเลยนะครับ ทำไมมันหนักใจอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อเดี๋ยวผมขอเติมพื้นหลังก่อนนะ นี่ จะคิดลึกนะมันเป็นใครสักคนนี่แหละ <laughs> เป็นใครสักคนที่อยู่ใน Roblox นะไม่ใช่ในโลกจริง เดี๋ยวผมก็จะทำให้ดู อันนี้น่าจะใส่แค่สีดำก็ได้มั้ง เดี๋ยวหนึ่งลืมไป เนี่ยแค่นี้ก็ได้อะรู้ผลอยู่แล้วล่ะ <laughs> คือแบบยังไม่ได้ทำหมดเลยนะเนี่ย เดี๋ยวไม่ใช่ ผมกดตัว X ตัว X เพื่อเปลี่ยน <laughs> เพิ่งมาบอกตอนนี้ <laughs> อะไรวะเนี่ยทำไมผมเพิ่งมาบอกตอนนี้ ตัว X ให้คือเป็นการเปลี่ยนสีสลับสีนะครับ <laughs> สอนตั้งนานเพิ่งมาบอก เนี่ยก็แบบประมาณนี้นะ เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมเป็นไง มันก็ดูดีขึ้นแล้วตอนนี้ อันนี้คือแบบผมทำแบบเล็กๆก่อนนะมันจะได้ดูละเอียดไง คือไอ้วิธีที่ผมสอนอยู่เนี่ยมันมักจะเข้ากับอะไรนะสีเสื้อที่มันเป็นสีดำๆอ่ะ อันนี้ <laughs> ไม่ต้องมีหน้ามาใส่ก็ได้นะ แล้วส่วนเครดิตก็คนนี้เลยนะคนนี้ เครดิตคนที่ แลนเนอร์ ตำรวจนะครับนั่นแหละ คนนี้เลยนะคนนี้ไปจับเขาได้เลย เออประมาณนี้นะ คือผมเดี๋ยวเอาทับไปเลยนะผมแค่ สอนเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะไม่ได้เอาแบบ <laughs> มือแบบอลังการแบบ <laughs> ละเอียดเกิน ประมาณนี้ ไง ทีนี้ก็ดูได้แล้ว อันนี้ขึ้นทีละ20เอ้ย <laughs> เป็นพันเลย เอา แล้วทำไมมองว่ามันเป็นอะไรวะเนี่ย มันมักจะกดแบบนี้ดีบ่อยตลอดเลยอะ เสียงใด เสียงอะไร เมื่อกี้อะไรวะ คลิปนี้ค่อนข้างขี้เกียจต่อนะครับ นะก็ได้ละประมาณนี้นะ เนี่ยก็ง่ายๆครับ คือใครที่อยากได้แบบจริงๆเนี่ยก็พยายามดูวิธีการทำของผมเอานะครับว่าผมทำไง คือผมไม่ได้แบบทำแบบทีเดียวเลยนะครับผมพยายามแก้ด้วย มันเลยออกมาได้เป็นประมาณนี้ เนี่ยประมาณนั้น เนี่ยเป็นไงมันก็ ออกมาดูดีแบบนี้อ่ะ ส่วนหลักการเนี่ย วิธีการทำให้มันแบบสมดุลกันเนี่ยก็ไปฝึกเอาเองนะครับมันแล้วแต่ฝีมือไอ้ตรงนี้ ไง ก็เรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะบอกอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีที่ ไหนวะก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เอาระยะของคนนี้นะ เป็นภาพเนี้ย <laughs> มันคือแบบจะเรียกว่าเป็นคนได้ยังไงมันไม่มีหน้า เขาไม่ได้ถ่ายหน้าเขาถ่ายแค่ชุด แล้วผมก็ไม่ได้ทำรอยยับเก่งอะไรมากมายนะผมก็สอนแค่แบบพื้นฐานเท่านั้นเอง แบบง่ายๆนะไม่ได้แบบ <laughs> สมจริงขนาดนั้น โอเค คือผมได้ความใหม่แล้วก็ไม่ค่อยจะอาจเห็น เวลาทำคลิปไม่ค่อยกระตุกเท่าไหร่นะตอนนี้ก็มีความใหม่ละ ก็หารอยยับมาใส่เลยนะครับนี่ประมาณนี้ สำหรับใครที่อยากให้รอยยับมันคมชัดมากขึ้นก็มาปรับตรงนี้เอานะ เนี่ย ประมาณนี้ เนี่ยก็จะได้ละ นี่คือวิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว แล้วก็ เดี๋ยวนึง โอเค <coughs> แล้วก็ปรับขึ้นมา เดี๋ยว นี่ประมาณนี้ ให้เอาการวาดมาบวกกับนี้ มันจะได้แบบ ที่ดีขึ้นกว่านี้ไหนๆนะมันก็จะแบบ ดูดีขึ้นไปอีกแบบนะ เนี่ยเดี๋ยวก็จะทำให้ดูใหม่เลยก็ได้เอา เนี่ย คือมันเอาสามารถมาใช้ร่วมกันได้อะ เป็นไง มันก็แก้จากตรงนี้ก็ได้นะ เป็นไง ก็ง่ายๆล่ะวิธีการทำรอยยับแบบ พื้นฐาน <laughs> ผมก็ไม่ได้แบบ ทำเก่งอ่ะ ไม่ได้ทำรอยยับเก่งอะไรมากแบบถึงขั้นแบบไปสอนเหมือนพวก อะไรนะพวกนักวาดอ่ะพวกนักวาดพวกนั้นมันทำแบบได้สมจริงกว่า อันนี้คือแบบ ผมทำแค่ออกมาให้มันดูแบบสวยๆเท่านั้นเอง แค่ระดับพื้นฐานนะ โอเค ก็อย่าว่ากันเลยนะ ผมก็ทำได้แค่นี้แหละอ่ะ ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ก็ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครชอบการ ทำคลิปของผมในวันนี้นะ ก็ถ้าหากมันเป็นประโยชน์ขอ ต่อทุกคนอ่ะ ผมก็จะ พยายามทำต่อไปนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็ ขอไปแล้วนะพี่น้องชาวไทยทุกท่าน